นวดคอบ่าไหล่ตามคุณหมอจินตนาทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ นวดคอบ่าไหล่จะช่วยบรรเทาอาการปวดคอบ่าไหล่ บรรเทาอาการปวดออฟฟิศซินโดรม ทำให้การไหลเวียนโลหิตดี คลายกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ และช่วยอาการไหล่ติดค่ะ ขั้นตอนแรก ลงน้ำมันให้ทั่วบริเวณคอบ่าและไหล่ เริ่มต้นนวดลูดบริเวณท้ายทอย ลงมาถึงบริเวณต้นคอ เพื่อคลายกล้ามเนื้อบริเวณต้นคอ ใช้นิ้วชี้ กลาง นาง ก้อย ดึงกล้ามเนื้อบริเวณท้ายทอย จะทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ต่อมาใช้นิ้วชี้กลางนางก้อย ดึงกล้ามเนื้อบริเวณด้านข้างและกล้ามเนื้อบริเวณหลังท้ายทอย นวดบีบบริเวณกล้ามเนื้อไหล่ทั้งสองข้าง จะช่วยลดอาการปวด และนวดรูดบริเวณกล้ามเนื้อสะบักทั้งสองข้าง ท่านี้จะช่วยแก้อาการปวดจากออฟฟิศซินโดรมได้ดี นวดบีบบริเวณกล้ามเนื้อไหล่เพื่อช่วยคลายกล้ามเนื้อ นวดบีบกล้ามเนื้อบริเวณใต้รักแร้เพื่อช่วยป้องกันอาการไหล่ติด และสุดท้ายใช้ฝ่ามือคลึงบริเวณแผ่นหลังให้ทั่วเพื่อกระตุ้นระบบการไหลเวียนของเลือด เสร็จเรียบร้อย อาจจะอบประคบร้อนอีกประมาณ สองถึงสาม นาที เท่านี้ก็จะรู้สึกสบายตัวขึ้นค่ะ